อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี ครั้งครับเมื่อกี้ก็มีปัญหาเรื่องไลฟ์สดนิดนึงครับเรามาไลฟ์สดกันต่อว่าเป็นไงบ้างนะครับอ่ะมา เอฟ ซี นะครับผม โอเค ในช่องทางนี้ เอฟ ซี เนาะหลายๆคนที่มาดูผมแล้วว่าถามว่าคุณชัยในกรณีที่อ่ากับ เอฟ ซี นะ กับ เอฟ ซี ที่คำถามมานะครับว่าคุณชัยอยากถามว่าอ่าการทำธุรกิจส่วนตัวในต่างประเทศนะครับผม เช่นร้านนวดอะไรต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม เนาะ เข้ามาแล้วก็กรุณาแชร์ให้ด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอดูซิเข้ามายัง <coughs> โอ้เข้ามาแล้วนะครับผม อ่าโอเคเมื่อกี้มันมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ <coughs> มาขอโทษนะกันนะครับเมื่อกี้ก็มาไลฟ์สดกันแล้วกันนะมีคำถามจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกคุณชัยดิฉันนะตอนนี้ไม่สบาย ดิฉันไม่สบายเลยเพราะว่าทำธุรกิจส่วนตัวร้านนวดนะครับอันนี้เป็นความรู้สำหรับ ในต่างประเทศนะเมืองไทยคิดว่าไม่ได้นะครับ เช่นร้านนวดนะครับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวร้านนวดในต่างประเทศเช่นประเทศเยอรมันแน่นอนสวิตเซอร์แลนด์อยู่แล้วนะครับอาจจะใช้ได้นะ <coughs> อาจจะใช้ได้นะคือคือผมมี list ออกมาว่าอ่าเป็น อ่าสำหรับบุคคลเราต้องพูดกันก่อนว่าสำหรับบุคคลที่เป็นลูกน้อง นะครับบุคคล สวัสดีครับจากเยอรมันเนาะสวัสดีครับคุณชินชนกครับผม ถ้าเป็นลูกน้องเป็นลูกน้องสำหรับอ่าสมมติคุณเป็นเจ้านายมีเจ้าของเป็นคนไทย แล้วเขาบอกว่าคุณอ่าเป็นลูกน้องนะแล้วก็ทำสัญญาให้ <coughs> เช่นอย่างนี้นะทำสัญญาการงานให้นะครับผมเนาะถ้าเป็นสัญญาการงานให้ยิ่งดีเลยนะครับเพราะสัญญาการงานเนี่ยบอกไปก่อนว่ามันจะมีการหักอ่าของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะผมขออนุญาตคุยของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะมีการหักเช่นนะครับผม อ่าคุณจะได้เงินสมมุติว่าคุณมีลูกใช่ไหม ลูกใช่ไหมแล้วสามีไม่ได้ทำงานสมมติว่าสามีไม่ทำงานหรือคุณหย่าร้างแล้วลูกต้องได้คือเขาเรียกว่า อ่า Kinderzulagen ก็คือเงินของลูกนะได้ประมาณเท่าไหร่สองร้อยนะครับสองร้อยสามสิบ สองร้อยกว่าประมาณนี้สองร้อยห้าสิบประมาณแล้วแต่จังหวัดนะก็ได้นะครับผม <coughs> คุณจะได้อะไรอีกนะครับก็สมมติว่าเด็กเด็กที่เรียนหนังสือ Ausbildung ก็คือว่าการเรียนหนังสือก็ยังได้อยู่นะครับผมเนาะสำหรับคนที่เป็นลูกจ้าง ฝ่ายเนี้ยเรื่องลูกใครจ่ายหน่วยข้าราชการจ่ายให้รัฐบาลจ่ายให้อันนี้เข้าใจนะรัฐบาลจ่ายให้นะครับเรามาเคลียร์ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับผม ส่วนเรื่องที่คุณทำงานอ่าเช่นคุณบอกว่าอ่าคุณแบ่งคนละครึ่งอย่างงุ้นอย่างนี้แล้วแต่คุณอะไรต่างๆเข้าใจว่าร้านนวดส่วนมากจะแบ่งคนละครึ่งหรือ หกสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้ถูกต้องไหม เอฟ ซี ประมาณนี้นะผมก็มีแม่แบบให้นะสำหรับคนที่ ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับผมแล้วก็มีลูกน้องมีสัญญาการงานแล้วก็จะหักอะไรอีก จะหักเช่น อาร์ เอ อี เอ ยู นะครับ เอ คู นะครับ ห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม <coughs> เนาะ ห้าจุดสี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเงิน อาร์ เอ สะสมต้นแก่อะไรครับผมแล้วก็จะมีสำหรับ อาร์ เอ็น เอ นะครับก็คืออ่าสมมติว่าคุณตกงาน อาร์ เอ็น ถ้าคุณตกงานเนี่ยนะครับผม อาร์ เอ็น คุณตกงานเนี่ย สมมติว่าคุณทำงานประมาณได้หนึ่งปีนะครับแล้วคุณเจ้าของบอกฉันให้เธอออกนะเจ้าของต้องให้คุณออกนะ ไม่ใช่ว่าคุณออกเองคุณจะไม่ได้นะต้องครบหนึ่งปีถึงจะออกได้นะครับผมแล้วเจ้าของบอกโอเคฉันให้เธอออกนะคุณก็สามารถไปสแตมป์ได้ที่กรมแรงงานหรือทางรัฐโอเคไหมจะเป็นตัวนี้ อาร์ เอ็น file นะครับสำหรับเงิน <coughs> สำหรับ Arbeitslos ก็คือเงินที่เราตกงานนะอันนี้สามารถอยู่ข้างในได้ต้องมีจุดนี้ด้วยนะ เอฟ ซี ดูนะครับเดี๋ยวผมจะตัวนี้ผมจะถ่ายรูปแล้วแนบไปข้างล่างนะครับใครต้องการอ่านอ่านได้นะเป็นแม่แบบนะครับสำหรับประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ นะครับผม จากนั้นนะครับก็มีกับ เช่น บี ฟาว เก หรือ บี ฟาว ก็เป็นเย่ก็คือ Pensionkasse ก็คือเงิน Pensionkasse นะครับที่ก็หักไปนะครับประมาณก็ไม่ก็ประมาณไม่ได้หักแล้วแต่เขาจะหักไม่หักแล้วแต่ถ้าเงินเดือนของคุณมากกว่าประมาณ หนึ่งประมาณอาตีมาหนึ่งหมื่นสองพันยี่สิบเอ็ดพันสามร้อยสามสิบสามตีมันยี่สิบสองพันกว่าๆอาตีไปผมไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็ไม่ต้องจ่ายถ้าเงินเดือนไม่ครบนะไม่ต้องจ่าย pension นะครับผมแต่ว่าเงินเดือนของคุณมากกว่าตีไปมากกว่านะมากกว่าปีละอาตีไปยี่สิบเอ็ดพันสองเอ่อยี่สิบเอ็ดพันสามร้อยสามสิบสามแฟรงค์เนี่ย เจ้าของร้านต้องจ่ายคุณด้วยอันนี้เคลียร์ไหมไม่ไม่คร่าวๆนะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เอฟ ซี นะผมต้องดูอีกครั้งประมาณเท่าไหร่นะครับผมโอเคไหมอันนี้สามารถผมขอหาข้อมูลก่อนนะครับผม อ่า <coughs> ต่อไปจะมีไอ้เกี่ยวกับเงินที่สมมติว่าคุณอ่าป่วย ไม่สบายนะจะมีประกันนะครับมีประกันอยู่ข้างในนะครับสมมติว่าคุณป่วยหรือไม่สบายประกันนี้น่ะเจ้าของร้านไม่ไม่ใช่อาจจะจ่ายสักเดือนหนึ่งสองเดือนแล้วผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยทางประกันจะจ่ายให้เช่นคุณเกิดอุบัติเหตุนะครับอ่าเช่น เดินไปสะดุดเท้าไปเนี่ยแล้วก็ขาหักเนี่ยแล้วคุณไม่สามารถที่จะนวดได้ทำงานได้อันนี้รวมทั้งหมดทั้งบริษัทอะไรต่างๆอยู่ข้างในนี้นะ ก็ทางประกันเนี่ยเขาต้องจ่ายคุณประมาณถึงสองปีถ้ามีใบแพทย์บอกว่าคุณยังทำงานไม่ได้ โอเคไหมถ้ามีใบแพทย์นะ <coughs> แต่ถ้าใบแพทย์บอกว่าคุณทำงานไม่ได้สามเดือนทางประกันก็จ่ายให้สามเดือนนะครับผมโอเคไหม แล้วทางเนี้ยไอใบเนี้ยผมแนะนำว่าไอใบแพทย์น่ะคุณส่งให้ ผมแนะนำให้ส่ง สำหรับผมนะแนะนำให้ส่งทางประกันโดยตรงดีกว่าไม่ต้องส่งให้เจ้านายคือส่งให้เจ้านายก็ได้นะครับผมแต่ทั้งนั้นทีนี้เจ้านายอ่ะ <coughs> ส่วนมากทางประกันก็จะส่งเงินให้เจ้านายเจ้านายก็ส่งเงินให้คุณด้วยบางบางร้านที่ทำธุรกิจตรงนี้แล้วก็ส่งเงินไปและไม่ส่งเงินให้ลูกน้องก็มีเพราะฉะนั้นเราต้องติดต่ออ่าของที่ของประกันด้วยนะจะเป็นประกันหลายๆอย่างที่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็สามารถใช้ได้ บางคนก็บอกฉันไม่จ่ายให้เธอหรอกเงินนี่คือของฉันแต่เงินนี้คือเงินประกันที่คนหักไปจากเงินเดือนทุนทุกเดือนสามารถที่จะใช้ได้ โอเคไหม เอฟ ซี เนี่ยสามารถที่จะใช้ได้นะตัวนี้นะครับผม อ่าสำหรับต่อไปก็คือเงิน <coughs> สำหรับคือประกันเหมือนกันประกันสมมติว่าคุณคุณไม่สบายอุบัติเหตุเหมือนไอ้ตัวนี้คล้ายๆกันเลยนะครับเป็นเหมือนกันแล้วแต่ว่าทางบริษัทเขาจะหักอะไรบ้างแต่คร่าวๆมีประมาณนี้สำหรับคนที่มีอ่า อ่ามีสัญญาการงานผมแนะนำว่าถ้าทำทำสัญญาการงานดีกว่านะครับผมดีกว่าที่มาแบ่งครึ่งกันเพราะว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยส่วนมากอ่ะพอป่วยไม่สบายปุ๊บก็ไม่ได้เงินเดือนแล้วค่าบ้านต้องจ่ายไหมต้องจ่าย ค่ารถค่าลาต้องจ่ายไหมต้องจ่ายพ่อแม่ที่เมืองไทยต้องเลี้ยงไหมต้องเลี้ยงแล้วคุณไม่ได้อะไรเลย อันนี้เอาเราความจริงมาพูดนะครับผม <coughs> สำหรับคนไทยที่ต้องบอกว่าเห็นแต่เงินอย่างเดียวเห็นแต่เงินตอนนี้พอเราป่วยไม่สบายปุ๊บนะฮะพอไม่สบายปุ๊บเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเพราะอะไรส่วนมากร้านนวดนะครับผมร้านนวด อ่าวันนี้มาทันใช่ไหมครับผมสวัสดีครับผมนะมาทันก็ดีแล้วครับผมเนาะเพราะว่าร้านนวดผมบอกไปก่อนว่าส่วนมากก็ให้คนละครึ่งนะตาชิชิโน่นะสวัสดีครับผมคุณพินสุภานะครับผม นะคุณทวีสวัสดีครับคุณสิรีพรนะครับหลายๆท่านที่เข้ามานะครับนี่คือความรู้ใน เอฟ ซี ในความรู้เลยครับเพราะฉะนั้นไอ้ความรู้นี่เก็บไปสะสมไว้นะสำหรับคนที่อ่าเป็นอ่าหมอนวดนะครับผมก็เขาถามมาผมก็ตอบให้อันนี้ขั้นตอนที่มีสัญญาการงานกับเจ้าของงานนะคุณได้เปรียบเยอะมากเลยนะครับถ้ามีสัญญาการงานนะแนะนำว่าให้ทำตัวนี้ แต่ส่วนมากที่รู้มาเจ้าของบอกว่าไม่ฉันไม่อยากให้เธอเป็นลูกน้องฉันอ่าอ่าฉันไม่อยากให้เธอเป็นลูกน้องฉันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาต้องมานั่งจ่ายอาฮาฟาวเงินสะสมจนแก่ให้เธอไปทำ Selbstständigkeit ได้ไหมหรือทำธุรกิจส่วนตัวได้ไหม โอเคไหมถ้าเธอทำได้มาสิ ผลบวกก็คือว่าคุณจะไปเมื่อไหร่ก็ได้กับเขามันก็ คนมีสัญญาก็ไปได้เมื่อไหร่ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ ผลลบมีมากกว่าสัญญาตัวนี้สัญญาการทำงานบางคนบอกว่าก็ไปทำสิไปลองทำชั้นสองสามเดือนสามเดือนก็ค่อยว่ากันเนาะอันนี้ผิดกฎหมายนะ เอฟ ซี ผมบอกผิดกฎหมายหนึ่งคุณมีต้องมีสัญญาการงาน โอเคไหมสัญญาการต้องมีสองต้องไปแจ้งหน่วยข้าราชการว่าคุณมีลูกน้อง อ่ะหมอนวดหลายๆคนที่ฟังผมอยู่ดูผมอยู่ฟังนะ <coughs> ฟังผมนะต้องมีไปแจ้งคลังเช่น Ausgleichskasse หรืออาฮาฟาว่าคุณมีลูกน้องเพิ่มนะบางคนบอกโอเคฉันรับเธอแต่เขาไม่ได้แจ้งคุณและไม่จ่ายอาฮาฟาให้คุณเงินสะสมตอนแก่เนี่ยเขาไม่จ่ายให้พอคุณเลิกงานปุ๊บเขาก็ไม่ได้จ่ายเขาไม่จ่ายอะไรสักแฟรงค์ให้คุณเลยเพราะฉะนั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินตัวนี้ แล้วหลายๆคนที่มาบ่นกับผมว่าคุณชัย ป้าแก่ตัวแล้วแม่ป้าไม่มีเงินเลยเลย จากร้านนวดนี้ทำมาตั้ง สี่ห้า ปีก็ไม่จ่ายอยู่แล้วเพราะเขาว่าเขาไม่ได้ไปแจ้งทางหน่วยข้าราชการแล้วจะจ่ายได้ไงพอฟ้องขึ้นมาปุ๊บค่อยจ่ายทีหลังเนี่ยคือปัญหาของคนที่นี่ นะอาเช่นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ผมไม่พูดประเทศประเทศอื่นอะสวิตเซอร์แลนด์นี่แหละ จะมาฟ้องร้องกันว่าทำไมไม่จ่ายเงินสะสมตอนแก่ให้เพราะอะไรมาทำตั้งงานแล้วแต่เงินเข้าธนาคารทุกเดือนแต่มันมีสิทธิ์ที่จะได้เงินตัวนี้นะครับผมโอเคไหมอันนี้คือความรู้ใน เอฟ ซี นะ <coughs> ต่อไปใน เอฟ ซี ก็คือว่าถ้าอ่า อ่าถ้าเป็นอ่าถ้าเราทำงานธุรกิจส่วนตัวหรือ Selbstständigkeit นะเจ้าของร้านได้เปรียบคืออะไรถ้าคุณไม่สบาย คุณป่วย แล้วคุณเอาใบแพทย์มาให้เจ้าของร้านบอกนี่ไงใบแพทย์ฉันไม่สบายนะเจ้าของร้านไม่ต้องรับผิดชอบคุณเพราะคุณทำงานธุรกิจส่วนตัวหรือ Selbstständigkeit ของคุณเอง นะครับผมไม่สามารถที่จะฟ้องฟ้องร้องเขาได้เลย คุณวาลีบอกว่าฟ้องได้ไหมคะคนพวกนี้ไม่ได้เพราะคุณคุณไปทำให้เขาแล้วก็แบ่งคนละครึ่งแล้วคุณทำธุรกิจส่วนตัวคุณจ่ายภาษีเองคุณจ่ายเงินสะสมตอนแก่เองใครที่ได้กำไรคือเจ้าของร้าน อันนี้ get ได้ยัง เอฟ ซี อันนี้ get ไหม คนที่ได้กำไรคือเจ้าของร้านบอกเออเออพี่ไปทำธุรกิจส่วนตัวมาได้ Selbstständigkeit ได้ไหมแล้วก็ไม่ทำงานกับหนูพอคุณป่วยไม่สบายมาปุ๊บเนี่ย อ่ะป่วยไม่สบายปุ๊บเขาไม่ต้องรับผิดชอบเออพี่มันไม่ใช่ปัญหาของหนูนะพี่ไปเอง พี่พี่ไม่สบายพี่ก็ไปทำเองหรือคุณต้องทำประกันเองทุกอย่างต้องจ่ายเองหรือคุณไปทำงานงานกับเขาเพื่ออะไร เปิดร้านไม่ดีกว่าเหรอ <coughs> นี่ก็คือความรู้ เอฟ ซี ความรู้นะเพราะฉะนั้นไอเนี้ยไอตัวนี้คือตัวจริงเลยนะครับฟ้องร้องได้ไหมยากผมพูดเลยยากเพราะว่าคุณไปทำธุรกิจส่วนตัวคุณไม่มีสัญญาการงานกับเขาแล้วคุณแบ่งคนละครึ่งปัญหาของคนไทยต้องพูดความจริงว่าไม่อยากเสียภาษีเสียให้น้อยที่สุดขอเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองให้ได้มากที่สุด นี่คือปัญหาของคนไทยที่อยู่ต่างแดน จะเสียภาษีเก็บเงินสะสมจนแก่ไม่อยากจะเก็บ <coughs> เอาง่ายๆเลยร้านค่าเช่าร้าน สองพัน คุณมีได้แต่ประมาณค่าละคุณมีรายได้ประมาณ ยี่สิบอ่าสามสิบพันผมถามหน่อยละ สองพันคูณสิบสอง สองหมื่นสี่ ยี่สิบสี่พันแล้วคุณได้ได้แค่สามสิบพันต่อปีหรือสามสิบห้ามันก็แค่สิบกว่าพันมันจะพออยู่พอกินไหมคุณโกหกเขาไม่ได้หรอกครับผมที่นี่เขาเช็คหมดบางคนบอกอ๋อก็ได้สามสิบห้าพันเองไม่ได้เยอะนะแล้วคิดดูค่าเช่าร้านคุณเท่าไหร่ละ ยี่สิบเอาสองพันคูณไปยี่สิบสี่พัน อ่ะอ่ะตีไปสามสิบพันอ่ะเขาเขาใส่ไปสามสิบพันลบยี่สิบสี่เหลือเท่าไหร่ ก็เหลือนิดเดียวแล้วค่าบ้านน่ะประกันประกันสุขภาพร่างกายค่านู่นค่านี่คุณจะอยู่กินไหมมันมันโกหกไม่ได้ นะครับเขาเขารู้ไม่ใช่ไม่เขารู้นะครับเขารู้นะครับผม <coughs> แล้วบางคนก็ทำแบบว่าศูนย์รายได้น้อยมากรายได้น้อยแต่มีลูกลูกน้องแสบสามสี่คนข้างในอ่ะ แล้วก็กินแต่เงินเงินมืดเงินมืดเงินมืดอย่างเดียวมีอันนี้คือผมพูดความจริงหมดเลยครับผมในด้านร้าน <coughs> โทษที ร้านนวดนะครับผม เนาะนี่คือปัญหาแต่ถ้าคุณทำแบบว่าเป็น Selbstständigkeit แล้วคุณป่วยไม่สบายคุณไม่สามารถฟ้องเขาได้ผมไม่เข้าใครออกใครใน เอฟ ซี คุณไม่สามารถจะฟ้องเจ้าของร้านได้เพราะอะไรเพราะคุณมาทำงานกับเขาเขาไม่ใช่เจ้าของเขาไม่ใช่เจ้านายคุณ นะครับเขาแบ่งเงินให้คุณเท่านั้น เขาอาจจะมีสัญญาว่าเธอทำงานที่นี่ได้นะแต่เธอได้เงินตัวนี้ตัวนี้เป็นของเธอเอง เข้าใจไหม เอฟ ซี แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณป่วยไม่สบายไปผ่าตัดขามาหรือป่วยไม่สบายคุณอยู่บ้านก็ไม่สามารถที่จะอะไรสามารถที่จะขอทางกรมแรงงานเพราะว่าอะไรเพราะคุณไม่ได้มีจ่ายไอไอตัวนี้ที่กรมแรงงานตัวอะไรนะเมื่อกี้ <coughs> อ่าเอ่อ อาร์ เอ็น file อาร์ เอ็น file คุณไม่ได้จ่ายตัวนี้และเงินสะสมตอนแก่คุณก็ไม่ได้จ่ายด้วย นี่ไงคือปัญหา นะครับ คุณอาจจะมีประกันเช่นคุณอาจจะมีประกันสุขภาพร่างกายว่ามีประกันเกี่ยวกับเอ่อ เอ่อ เอ่อ Unfallversicherung หรือว่าอุบัติเหตุอันนี้ใช้ได้ถ้าคุณมีประกันพิเศษของคุณเองอันนี้ใช้ได้ โอเคไหมแต่ถ้าอ่า ไม่ยังไงดี ไม่ได้ทำอะไรเลยประกันสุขภาพร่างกายก็ธรรมดา นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรเลยคุณก็ไม่สามารถที่ใช้ประกันได้เท่ากับคุณไปที่ไหน ขอหลวง ให้หลวงดูแล ในกรณีกรณีนี้นะต้องขอให้หลวงดูแลก็ Sozialhilfe อย่างเดียวที่ต้องดูแล เจ้านายคุณที่ให้ให้ให้คุณทำงานเขาก็ไม่ข้องเกี่ยวเราต้องพูดตามเนื้อผ้า เขา ให้คุณทำงานแต่คุณทำ Selbstständigkeit หรือเป็นเจ้าของตัวเองก็ไม่สามารถที่จะอะไรขอทางนี้ได้แล้วเขาไม่ต้องรับผิดชอบคุณด้วยเท่ากับเจ้าของร้านสบาย สังเกตหลายคนไหมที่มาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็หรือไปไปไปเดินร้านนี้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 คุณอาจจะได้เงินแต่เงินตอนแก่คุณไม่มี คุณสะสมได้เงินอาหาฟาวอย่างเดียวคือเงินกันตอนแก่คือตัวเดียวแต่ตัวที่สองคุณไม่มีเลย แต่สำหรับคนที่ถือใบสัญญาเนี่ยดีกว่าหรือคุณไปทำงานที่บริษัทจะดีกว่า นะครับผมอันนี้ก็ <coughs> คือข้อมูลนะครับผม เนาะข้อมูลสำหรับสวัสดีครับคุณพจน์ครับผมอันนี้คือข้อมูลสำหรับคนไทยที่อยู่ในต่างแดนให้รับรู้ก่อนว่าเป็นอะไรเป็นไงบ้างนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอเช็คซิเป็นไงบ้าง <coughs> โอเคนะครับผม หลายๆคนที่เข้ามาก็สวัสดีครับหลายๆคนที่เข้ามานะครับผมวันนี้ก็เนี่ยเป็นความรู้สำหรับคนไทยที่อยู่ในต่างแดนเลยว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะเราน่าจะทำอะไรบ้างยังไงบ้างทุกอย่างหมดเลยเราน่าจะ คิดติดตรองโอเคณตอนนี้เราได้เงินแต่ถ้าเราไม่สบายมานะครับผม อ่าคุณทวีบอกว่าใช่ค่ะเราจ่ายแค่ R V S ใช่ไหมครับใช่คุณจ่ายแค่ตัวเดียวนะคุณจ่ายแค่ตัวตัวเดียวนะครับคุณก็ได้มีเงินตัวนี้ตัวเดียวนะถ้าคุณเกษียณมาปุ๊บก็ได้เท่านี้แหละ ทุกสามเดือนหรือสี่เดือนคุณจะมีใบจาก อาร์ วี เอส มาหาคุณว่าต้องจ่ายเงินเกษียณของคุณเองแต่เงินเกษียณนี่ก็ตามยอดว่าคุณปีหนึ่งคุณได้เท่าไหร่ด้วยนะ <coughs> เช่นคุณได้ประมาณคุณลงไปประมาณ สามสิบห้าพัน ก็จ่ายประมาณปีละพันกว่า เยอะไหมล่ะปีพันกว่าก็ไม่ได้เยอะเลยคุณ ก็ไม่ได้เยอะเลยเกี่ยวกับทางด้านเงินเกษียณของคุณเองไม่ได้เยอะเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณนี้แหละ อืม แต่ถ้าทำทำธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ยเช่นทำธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ย อ่าไม่ใช่ธุรกิจเป็นลูกน้องเขาเราได้เต็มๆนะครับผม โอเคไหมอันนี้เคลียร์ใช่ไหมมีใครอยากจะถามบ้างเกี่ยวกับทำธุรกิจส่วนตัวไหมโอเคคุณเป็นเจ้านายเองเหมือนผมอะผมเป็นธุรกิจส่วนตัวผมเป็นเจ้านายเองผมจ่ายผมเองทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราต้องทำงานด้วยใจด้วยไม่ใช่ว่าเราไม่ทำงานด้วยใจแต่ว่า <coughs> ผมไม่เข้าใครออกใครนะคือผมบอกไปก่อนว่า ไอ้คนที่เขาเป็นเจ้าของร้านเขาก็อยากได้เขาลงทุนไปเขาก็อยากได้อ่าเราต้องเข้าใจว่าเขาก็อยากได้เขาก็ไม่อยากจะเสียเปรียบให้ให้คนคือลูกน้องมาปุ๊บเนี่ยเขาก็อยากจะอยากได้เงิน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 พอพอไม่ดีปุ๊บเขาก็ไปหาร้านอื่นเราจะโทษเจ้าของร้านไม่ได้เพราะว่าเจ้าของร้านเขาก็โดนกระทำมา อ่ะนะครับเขาก็โดนกระทำเพราะทำไมเจ้าของร้านเขาถึงทำงี้เพราะว่าหนึ่งประหยัดเขาสองเราไม่รู้เขาไม่รู้ว่าลูกน้องจะมาดีหรือไม่ดีเขาต้องป้องกันไว้ก่อนอันนี้ผมก็ต้องเข้าใจเจ้าของร้านเขาด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่ามาแล้วปุ๊บมาทำให้ชื่อเสียงเขาเสียหายไปทำอย่างนู้นอย่างนี้อีกก็มีหรือเจ้าของร้านเต็มใจที่จะทำก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าของร้านเขาก็โดนมาเหมือนกันผมไม่เข้าใครออกใครนะเพราะว่าเจ้าของร้านก็ต้องป้องกันเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าผมจะเข้าของเข้า อ่าบอกว่าป้องกันเจ้าของร้านไม่ไม่นะครับก็คือไม่ครับเพราะว่าเรา <coughs> เขาโดนมาครับถ้า สามหมื่นสวิสแฟรงก์ เกษียณเรา เงินตลอดชีพไหมครับ มันก็ต้องดูนะครับมันต้องดูมัน <coughs> ผมไม่สามารถบอกว่าจะตลอดชีพไหมครับคุณต้องถือว่าคุณถือพาส permit อะไรต้องถูนู่นถูนี่อะไรคุณถือพาสวิตไหมต้องถามหลายๆอย่างผมไม่สามารถจะถามคุณน้ำผมไม่สาม ไม่สามารถจะตอบได้ว่าคุณได้ตลอดชีวิตนะนะครับผม <coughs> คุณต้องถามไอ้หน่วยข้าราชการโดยตรงว่านะถ้าฉันฉันกลับอยู่เมืองไทยฉันได้ตลอดชีวิตไหมมันต้องดูด้วยนะครับผมเนาะ คุณทวีบอกว่าและต้องรู้จักเก็บเงินไว้ในตอนมีปัญหาเพราะว่าเรามี มี <coughs> ฟรีแลนซ์ถูกต้องครับเราต้องเก็บเงินด้วยบางครั้งบางเดือนก็ไม่มีเงินเข้าบางเดือนก็เข้าเยอะเราต้องเก็บเงินให้เราด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ไม่เก็บเลย นะครับผม เนาะคุณน้ำผมแนะนำว่าให้คุณเขียนจดหมายไปหาหน่วยข้าราชการว่าอ่ะถ้าฉันเกษียณแล้วฉันจะได้เงินอ่าทุกเดือนไหมอันนี้ดีที่สุดนะครับเพราะผมไม่แน่ใจทุกคนนะไม่ใช่ผมพูดไปแล้วแล้วก็ไม่ไม่ถูกก็ไม่ดีผมจะไม่พูดนะครับผมเนาะ <coughs> นะครับผม ส่วนส่วนลูกน้องที่เป็นลูกน้องที่มีสัญญาการงานเนี่ยนะครับสัญญาการงานอันนี้โอเคแหละถ้าคุณตกงานนะครับ ทำงานเกินหนึ่งปีคุณตกงานก็สามารถไปสแตมป์ได้และสแตมป์ได้หนึ่งปีนะ เอฟ ซี นะโอเคไหมครับ นะครับ อันนี้เดี๋ยวที่หลังคุณน้ำนะเดี๋ยวที่หลังผมขออนุญาตอธิบายตัวนี้ก่อนอันนี้ค่อยค่อยว่ากันทีหลังนะครับผมเนาะ เนาะ สำหรับคนที่มีมีสัญญาการงานอันนี้เราได้เปรียบนะครับถ้าเจ้าของร้านจะจะให้เราออกนะฟังดีๆจะให้เราออกแล้วเอาจดหมายมาให้คุณเซ็นอ่ะออกนะอันนี้จดหมายออกนะพอออกเซ็นปุ๊บออกได้เลยอันนี้เขาไล่คุณออกนะเขาไม่ได้ไล่คุณออกนะอันนี้คือว่าคุณออกเอง ถ้าคุณไปไปสแตมป์ที่ทางรัฐหรือกรมแรงงานคุณก็มีปัญหาเขาถามว่าคุณออกงานเพราะอะไร เพื่ออะไรแล้วคุณคุณมีงานอยู่แล้วแล้วคุณจะมาสแตมป์เหรอคุณต้องตอบคำถามนี้ได้ออกงานเพื่ออะไรเพราะอะไรโดนกลั่นแกล้งโดนนู่นโดนนี่อะไรเพราะอะไรต้องบอกเขานะจะเป็นทุกงานจะเป็นงานนวดเอ่ยงานทำอ่าทำงานบริษัทเอ่ยอะไรต่างๆถ้าคุณออกเองนะต้องบอกเขาว่าเออฉันไม่ดีอย่างนี้แล้วคุณจะไม่ได้เงินหลายๆเดือนเลยนะคุณสแตมป์ได้นะแต่เงินจะลดไปเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าของร้านนวดหรือเจ้าของร้านอาหารหรือเจ้าของอะไรต่างๆอ่ะมาให้เอกสารคุณเซ็นบอกว่าอ่ะอ่าพี่พี่พี่เซ็นตัวนี้ออกได้เลยแล้วคุณอ่านเป็นไหมคุณอ่านไม่เป็นใช่ไหม อ่าคุณอ่านไม่เป็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องเอาเอกสารนี้ไปให้ใครสักคนที่อ่านเป็นหรือผมก็ได้หรือคนอื่นก็ได้ไม่จำเป็นที่ผมนะ ให้คนอื่นก็ได้นะอ่านว่าขั้นตอนเป็นยังไงว่าเขาเขียนยังไงว่าส่วนมากเขาจะให้คุณออกเองก็คือว่าคุณอะลาออกเองถ้าลาออกคุณก็มีปัญหากรมแรงงานละเขาจะถามว่ามีปัญหาเพราะอะไรทำไมถึงออกเอง เนี่ยคือปัญหาโอเคไหม เอฟ ซี ต้องต้องต้องระวังหน่อยนะเกี่ยวกับเอกสารต่างๆต้องระวังนิดนึงไม่ใช่ว่าคุณจะมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็มาดูเอกสารแล้วก็เออฉันเห็นแล้วประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ เซ็นไปเลยเพราะคนไทยส่วนมากเห็นนะอ่ะเร็วๆนะรีบๆหน่อยเซ็นเนาะไม่ได้ เอฟ ซี ผมบอกตลอดเวลาละถ้าเราอ่านไม่เป็นอย่าเซ็น นะครับผมถ้าเราอ่านเอกสารไม่เป็นอ่านนู่นอ่านนี่ไม่เป็นอย่าเซ็นเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเจ้าของอ่าธุรกิจมาหาคุณบอกว่าอ่ะให้เลยเซ็นเลยแล้วเซ็นปุ๊บออกไปเลยเท่ากับคุณออกเองนะครับผม ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ เราพูดเรื่องความจริงเราไม่พูดโกหกงดเท็จนะครับ เนาะ ทุกอย่างเป็นงี้ตามนี้เลยบางคนก็เข้าใจพอไปออกจากร้านนี้ก็ไปพูดให้คนอื่นรับรู้ว่าร้านนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้แกล้งกันไปแกล้งกันมานะผมก็เข้าใจหลายๆคนนะครับผม <laughs> แกล้งคนร้านนี้ดีกว่าร้านนี้แกล้งคนนี้อันนี้ดีกว่าอิจฉาร้านนี้โอ้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ <coughs> อ่า ต้องต้องพึงระวังเจ้าของร้านหัวหมอกผมเข้าใจว่าไม่มีใครอยากจะจ่ายให้ใครนี่คือปัญหาของคนไทยเอง คือถ้าผมผมเป็นเป็นเจ้าของร้านนะผมก็จะบอกว่าเออเป็นจับเป็นลูกน้องหมดเลยเป็นชั่วโมงกันนะแต่เราจะจ่ายเป็นเงินเดือนให้ทุกอย่างมีเอกสารให้มีประกันให้ทุกอย่างมันก็ง่ายๆแต่คนไทยไม่อยากจะจ่ายให้นั่นเองอ่ะ อ่าคนไทยทำกันเองต้องพูดว่าคนไทยทำกันเองแบบไหนก็คือว่าไอ้เจ้าเจ้าของร้านก็โดนไอ้คนลูกน้องทำมาไปอยู่แป๊บมันก็ออกแล้วอย่างเงี้ย พอนั้นปุ๊บก็แจ้งแจ้งนู่นแจ้งนี่เจ้าของร้านก็กลัวอีกไอ้ลูกน้องก็ไม่ไว้ใจเจ้าของร้านอีกเนี่ยคือปัญหาของคนที่อยู่ต่างประเทศต่างคนไม่ต่างไว้ใจกัน แล้วมันจะไปได้ไง ถ้าทำงานด้วยกันมันไม่ไว้ใจกันใช่ไหมแต่ถ้าเจ้าของหมูหัวหมออีกไอ้ลูกน้องหัวหมออีกมันก็ไปไม่ได้ครับผม นะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้เปิดคนเดียวทำคนเดียวเจ๊งคนเดียวรวยคนเดียว อ่า เอฟ ซี เข้าใจไหม อ่าประมาณเนี้ยทำคนเดียวดีกว่าเพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่ไว้ใจคุณทาวีเจ้าของร้านบางคนก็หัวหมอ อ่าบางคนก็โอเค ไอ้ลูกน้องบางคนก็หัวหมอมาอยากได้นู่นอยากได้นี่แล้วก็บอกระวังนะสามีฉันเป็นฝรั่งนะสามีคนสวิต มันไม่ใช่บางคนก็เอามาขู่ว่าสามีเป็นคนสวิตนะแล้วมาขู่เจ้าของร้านก็ไม่ใช่ไอ้เจ้าของร้านก็บางครั้งมาขู่ลูกน้องมันก็ผมคิดว่าพอๆกันนะครับ เอฟ ซี นะครับพอๆกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่มีใครไม่มีใครนะครับผมเนาะไม่มีใครที่ต้องการอ่าไม่อยากได้เงินทุกคนอยากจะได้เงินอย่างเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อเรื่องนี้มันก็ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแต่ผมสิ่งที่ผมทำได้ก็คือให้พูดตามกฎหมายของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ว่ามันเป็นอย่างนี้ ถ้าใครถือสัญญาการงานดี ถ้าใครไม่ถือสัญญาการงานถ้าคุณป่วยมาคุณก็ไม่ได้อะไรต้องดูว่าคุณคุณจ่ายเอกสารคุณจ่ายกับกับกรมแรงงานไหมว่าคุณจ่าย อ่าเกี่ยวกับค่าทุนคุณคุณตกงานแล้วจะได้ไปลงกรมแรงงานได้ไหมอันนี้ก็ต้องดูด้วยแต่ส่วนมากคนไทยไม่ได้ทำ ส่วนมากก็ไม่ได้จ่ายเลยคนไทยบางคนก็ยังอ่า ไม่ได้ไปแจ้งอะไรเลยทำงานก่อนแล้วเพราะฉะนั้นต้องระวัง เอฟ ซี นะครับการที่เราจะทำงานหรือแจ้งอะไรต้องระวังให้มากที่สุดเนาะ <coughs> คุณทารีว่าเคยได้ยินเรื่องแบบนี้ค่ะเราฟรีแลนซ์พอเข้าใจค่ะใช่เพราะฉันต้องต้องระวังแล้วกันทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่าการที่ทำธุรกิจน่ะไม่ใช่ว่าคุณจะทำธุรกิจแบบว่าเอ้ยฉันไม่ทำธุรกิจแล้วดี เลิศทุกสิ่งอย่างฉันทำวันนี้แล้วก็ได้เงินแล้วสบายแล้วการทำธุรกิจยากนะครับต้องโฆษณาเอ่ยต้องเอาใจลูกเอาเอาใจลูกค้าสุดๆต้องบริหารเป็นนะครับแต่ส่วนมากก็เห็นเห็นแล้วก็ มาทำกันแล้วแล้วก็เจ๊งกันไปมาทำกันแล้วก็เจ๊งกันไปเยอะแยะนะครับเพราะอะไรบริหารไม่เป็นอยากจะเป็นเจ้าของ อยากจะเป็นเจ้าของอ่าร้านนวดอยากจะเป็นเจ้าของร้านอาหารอยากจะเป็นของอะไรต่างๆแต่บริหารไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราบริหารไม่เป็นก็มีความว่าเจ๊ง อาร์ เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะบริหารเป็นยังไงไม่ใช่ว่าเดี๋ยวฉันจับเงินแล้วฉันเป็นเจ้าของบริหารเป็นแล้วคือตาสีตาสาไม่ศึกษาฉันทำเงี้ยก็ได้แล้วคุณต้องศึกษาให้ดีๆว่าการบริหารบริหารการนวดบริหารลูกน้องบริหารการเงินเป็นยังไงบ้างไม่ใช่ว่าเอกสารยังตัวเองเอาไปยังไปไม่รอดแล้วแล้วลูกน้องมาไปอีกปุ๊บมันก็เอกสารก็เพิ่มไปอีกคุณก็ไปไม่รอดพอหน่วยข้าราชการเขาตรวจสอบก็เจ๊งเรียบร้อยต้องคืนเงินให้รัฐบาลไปโดนปรับค่านู่นค่านี่หลายๆอย่างมามันก็ทำให้คนไทยที่อยู่ต่างแดนที่ทำร้านนวดก็เจ๊งไปหลายคนแล้วเพราะว่าอะไรไม่รู้จักการบริหารตัวเองและไม่รู้จักเกี่ยวกับการเอกสารต่างๆก็ยืมจมูกคนอื่นหายใจตลอดเวลา นะครับผมก็แนะนำว่าจะทำอะไรศึกษาให้ดีๆมิฉะนั้นคุณมีหนี้สินแน่หลายๆเจ้าแล้วที่มา มาให้ผมจ้างให้ผมทำเปิดธุรกิจส่วนตัวผมทำให้นะทำแบบถูกต้องกันไหมแต่สรุปแล้วไม่อยากทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ไม่มีรายรับไปจ่ายให้ กรมภาษีหรือว่าทางเขาเขาขอมาไม่มีให้มันก็มีปัญหาอย่างเดียวเพราะทางเขาขอว่าไหนเธอมีรายรับไปจ่ายไหมไหนเธอจ่ายภาษีไหมเธอจ่ายอะไรบ้างแล้วเราไม่มีเลยเลยที่นี่ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับที่นี่เป็นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเมืองไทยก็ต้องการเอกสารเหมือนกันที่นี่ก็ต้องการเอกสารเหมือนกันเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ทำอะไรรู้จักคิดรู้จักทำแล้วตั้งใจทำงานถ้าคุณไม่มีความคิดไม่มีความตั้งใจทำงานหรือคุณไม่มีความอนาคตข้างหน้าว่า เส้นชัยคุณอยู่ที่ไหนผมแนะนำว่าอย่าทำอย่าแตะทำธุรกิจคุณมีแต่เจ๊งเจ๊งเจ๊งอย่างเดียวนะครับ โอเคไหมประมาณนี้ด้วยกันครับโอเคครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังแล้วก็เอาคลิปนี้กระจายให้ผมด้วยนะครับเพื่อความรู้สำหรับคนหลายๆท่านที่ทำร้านนวดคนหลายๆท่านที่อ่าอ่าอยากจะเป็นอ่า เปิดธุรกิจส่วนตัวหรือจะเป็นเจ้าของร้านนวดหรือว่าเป็นลูกน้องก็รู้ข้อมูลนี้ก่อนไว้ก่อนนะจะเป็นความรู้สำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังแล้วก็แชร์ผมด้วยครับสวัสดีครับ